สวยการ Rotring นะคะ ก็จะ บรรจงกันหน่อยนะคะ เพราะว่าเราต้องใช้แบบตั้งฉากนะคะ ช่วงนี้อากาศหนาวนะคะ เราก็มาวาดสูทกันนะคะ ใส่เสื้อสูทนะคะ รับลมหนาวกันนะคะ นี่นะคะ วาดปก กระดุม 3 เม็ดนะคะ เจาะรังดุมนะคะ แถวนี้เจาะจริงนะคะ ส่วนแถวนี้ติดหลอกนะคะ จากนั้นก็ลากตัวเสื้อลงมานะคะ ปากกา Rotring จะต้องตั้งฉากนะคะ เวลาวาดเพื่อให้หมึกไหล สม่ำเสมอนะคะ แล้วก็ลากลงมาเลยนะคะ ช่วงแขนนะคะ เราจะตัดต่อ ช่วงกระเป๋านะคะ